สวัสดีครับ สวัสดีประจำ อี พี ที่ห้านะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการเช็คกองปุ๋ยหมักที่เราได้ทำไปนะครับ อันนี้เป็นกองปุ๋ยหมักนะครับ จำนวน สิบ ตันนะครับ เป็นกองปุ๋ยหมักที่เราทำกัน ตั้งแต่ หนึ่ง เดือนที่แล้วนะครับ ก็ครบนะครับ หนึ่ง เดือน นะครับ สี่ สัปดาห์ ก็ประมาณสัปดาห์ที่สามนะครับ เราก็ได้ทำการรดน้ำไปรอบนึงนะครับ รดน้ำ ใส่กองปุ๋ยเลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแห้งนะครับ ก็รดแค่รอบเดียวนะครับ วันนี้นะครับก็เลยมาเช็คว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าดูจากลักษณะนะครับ ผมลองเอานะครับ เอาเสียมเนี่ย คุยนะครับ คุยปุ๋ยหมักจากด้านในขึ้นมานะครับ ถ้าเราดูจากเนี้ยเราจะเห็นไอร้อนขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือยังยังร้อนอยู่นะครับกำลังย่อยสลายอยู่ ถ้าเราเอามือจับดูเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้าง ร้อนอยู่นะครับ ยังร้อนอยู่เลยนะ ยังยังใช้ไม่ได้นะครับ ยังใช้ไม่ได้ ถ้าดูที่ผิวนะครับ ผิวชั้นนอกเนี่ย เราจะสังเกตเห็นนะครับ ฝ้าฝ้าขาวขึ้นนะครับ ผิวชั้นนอกเนี่ยนะครับ ความร้อนจะน้อยกว่าข้างในนะครับ ก็คือถ้าเรา จับดูจะแค่อุ่นๆนะครับ แต่ข้างในเนี่ยจะค่อนข้างร้อนร้อนเลยนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้เป็น ปุ๋ยหมักนะครับ กองแรกที่เราทำทีนี้นะครับ ถามว่า ทำไมถึงต้องหมักนะครับ ถ้าไม่หมักได้ไหมนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการหมัก ถ้าเรากองไว้ถามว่าได้ไหม ได้ครับ แต่ อ่า มันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ถ้าเรากองไว้เฉยๆ ย่อยสลายแน่นอนครับ เพราะว่า อ่า ทุกอย่างนะครับ ในจักรวาลนี้นะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ ไม่มีอะไร อ่า คงอยู่ตลอดไปนะครับ มันย่อยสลายแน่นอน แต่เพียงแค่มันจะใช้เวลาค่อนข้างนาน อาจจะเป็น สาม เดือน สี่ เดือน หรือครึ่งปีนะครับ มันก็นาน เราก็ไม่สามารถอาจจะรอไม่ได้ เราก็ต้องทำการนะครับ เร่งปฏิกิริยาครับ เติมจุลินทรีย์ เติมอาหารจุลินทรีย์เข้าไปเพื่อให้เขาได้ ย่อยสลายเร็วขึ้นนะครับ หนึ่งเดือนผ่านไปสรุปว่าปุ๋ยหมักกองนี้ก็ยัง ยังใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องรอต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ปุ๋ยหมักที่เราทำรอบที่สอง อันนี้เราก็จะเอาปุ๋ยหมักจากตรงนี้แหละครับ แล้วก็เอามานะครับ ผสม กับจุลินทรีย์แล้วก็ อาหารจุลินทรีย์แล้วก็หมักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราทำไปใน อี พี ที่สามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูว่าเป็นยังไงนะครับ อ๋อ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาเช็คความร้อนก่อนนะครับ ความร้อน อ่า สามวันแรกนะครับ สามวันแรกผมมาเช็คดูมันก็ค่อนข้างร้อนนะครับ ข้างกระสอบจับก็คือเป็นค่อนข้างอุ่นๆร้อนๆเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ความร้อนเริ่มน้อยลงนะครับ อ่า ก็เริ่มเย็นๆนะครับ ถือว่าแทบจะไม่ร้อนเลยนะครับ ก็ถือว่า อ่ ปฏิกิริยากระบวนการย่อยสลายน่าจะดำเนินไปใกล้เสร็จสิ้นแล้วครับ ถ้าเราเปิดกระสอบดูนะครับมันจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้มัดปากกระสอบนะครับเรา พอเราทำการกรอกใส่กระสอบเสร็จนะครับก็เอาสลันมาคลุมเพื่อป้องกันไก่มาคุ้ยมาเขี่ยมาอะไรนะครับ ก็คือไม่ได้มัดก็คือเปิดไว้เลยนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ เช็คด้านในว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนะครับ ในกระสอบก็คือหนึ่งสัปดาห์นะครับจะสังเกตเห็นว่าจะเป็นคราบของพวกฝ้าขาวนะครับ ฝ้าขาวที่เขาเกิดขึ้นในช่วงแรกนะครับ ดูนะครับข้างในจะเป็นยังไงครับ อ่า นะครับ ก็จะมีฝ้าขาวนะครับแทรกอยู่ตามส่วนต่างๆนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนนะครับอ่านี่ครับ มันจะมีฝ้า ขาวฝ้าเขียวขึ้นนะครับ แสดงว่าเขากำลังย่อยสลาย กำลังย่อยสลาย ซึ่งนะครับสิ่งที่เรานำมาทำปุ๋ยหมักเนี่ยเขาเรียกว่าอินทรีย์วัตถุนะครับอินทรีย์วัตถุเนี่ยก็คือเป็นนะครับวัตถุที่ได้จากพวกซากพืชซากสัตว์ ต่างๆนะครับ แล้วก็นะครับผ่านการย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์นะครับ ก็จะ ทวนวัตถุดิบ หน่อยนะครับก็คือมันจะมาจาก กากมันสำปะหลังแล้วก็มูลไก่นะครับไอ้พวกมูลสัตว์ปีกต่างๆเนี่ย จุดเด่นก็คือเขาจะมีครับธาตุอาหาร ธาตุอาหารหลักที่เป็น ฟอสฟอรัสค่อนข้างสูงนะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมจะค่อนข้างสูงสูงกว่ามูลมูลวัวนะครับนี่คือข้อดีของมูลไก่นะครับแล้วก็พวก กากมันเนี่ยก็จะมีสามธาตุครบเลยนะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกากแห้งนะครับฟอสฟอรัสก็สูงหน่อยนะครับถ้าเป็นกากยังสดๆอยู่ก็มีไนโตรเจนด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของนะครับพวกกากมันก็คือเขาจะทำให้ดินเนี่ยนะครับร่วนซุยอุ้มน้ำได้ดีนะครับทำให้ดินเนี่ยมีช่องอากาศนะครับเนี่ยคือประโยชน์ของอินทรีย์วัตถุ นะครับ ซึ่งในปุ๋ยหมักเนี่ยมันก็จะมีทั้งธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริมนะครับครบเลยนะครับครบเลยเราไม่ต้องไปซื้อ มาเติมไม่ต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่ครับเพราะว่าเขามีครบอยู่แล้วครับธาตุอาหารหลักก็มีอยู่สามธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ ไนโตรเจนก็จะช่วยในเรื่องของการเจริญของ ใบลำต้น นะครับความงามต่างๆฟอสฟอรัสโพแทสเซียมก็จะช่วยในเรื่องของการติดดอกออกผล นะครับระบบรากครับ ธาตุอาหารรองนะครับก็พวกแคลเซียมนะครับ แคลเซียม แมงแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับแล้วก็ธาตุอาหารเสริมอีกแปดธาตุนะครับก็จะมีครบในปุ๋ยหมักเราเราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่ นี่คือประโยชน์ของอินทรีย์วัตถุ นะครับ หนึ่งสัปดาห์ ลืมเช็คความร้อนครับถ้าเราเอามือจับ ความร้อนแทบไม่มีนะครับไม่มี คิดว่าน่าอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับไม่เกินสามสัปดาห์ก็น่าจะใช้ได้สำหรับปุ๋ยหมักรอบสองที่จะทำใส่กระสอบนะครับ และ ตรงนี้นะครับ จากวัตถุดิบที่เราใช้คือเป็นพวกกากมันนะครับพวกมูลไก่แล้วก็ผ่านการหมักด้วยจุลินทรีย์นะครับก็คือ พืชเนี่ยนะครับจะสามารถนำสารอาหารที่ผ่านการย่อยแล้วเนี่ยไปใช้ได้ทันที ทีนี้ผมก็เลยนะครับคิดว่ามันก็น่าจะเอาไปทำเห็ดฟางได้ก็เลยใน อี พี ต่อๆไปเราจะมาทดลองทำเห็ดฟางจากปุ๋ยหมักของเราครับเพราะว่าถ้ามันทำได้ปุ๊บครับเราก็เอาไปทำเห็ดฟางพอทำเห็ดฟางเสร็จก็เอาไปใส่พืชต่อมันก็จะเป็นประโยชน์สองต่อนะครับโอเคครับวันนี้ก็มาเช็คพามาเช็คปุ๋ยหมักคร่าวๆนะครับอัปเดตสักหน่อยครับก็สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีครับ